มีคำกล่าวที่ว่า นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อนฝูง ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ จะจริงหรือไม่จริง ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป แต่สำหรับผมนั้น ผมค่อนข้างเชื่อคำคมนี้ว่า จริงครับ การมีเพื่อนสำคัญมาก โดยเฉพาะเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีแนะนำโอกาสดีๆให้กับผมมามากมายหลายครั้ง อย่างเช่น การมาเป็นดีเจวิทยุชุมชนของผมนี้ ก็เกิดจากการแนะนำจากเพื่อนรุ่นพี่ท่านหนึ่ง ชักชวนให้ผมไปฝึกเป็นดีเจ ฝึกเล่นๆ ไม่ได้คิดมาเป็นอาชีพ แต่ปัจจุบันกลายมาเป็นอาชีพหนึ่งของผม จนได้รับฉายาว่าดีเจหนุ่มนา ซึ่งทุกวันนี้ผมก็จัดรายการเพลง ทางหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผม ที่ชื่อสมศักดิ์ลุ่มล่า ทุกวัน เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และในวันนี้ผมมีความคิดที่จะทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube คือสร้างช่อง YouTube มานาน ชื่อช่องหนุ่มนา แฟมิลี่ นะฮะ ชื่อช่องหนุ่มนา แฟมิลี่ แต่นึกไม่ออกว่าจะหาเรื่องอะไรลง YouTube จนกระทั่งสายๆวันนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง inbox มาปรึกษาว่ากำลังอกหักเลย ทำไงดี ผมก็เลยถามเธอไปว่า สูญเสียอะไรไปบ้าง เธอตอบว่าไม่ได้สูญเสียอะไร แต่เสียความรู้สึก ตอบมาเหมือนเพลงพี่เป้าเลย ผมจึงให้กำลังใจเธอไปว่า ดีแล้ว ถ้าเขาคนนั้นยังอยู่ เธออาจจะโชคร้ายมากกว่านี้ก็ได้ ผมถามเธอต่อว่า ผมถามเธอต่อแบบอยากรู้ อกหักแล้ว เธอรอดมาจนถึงวันนี้ได้อย่างไร เธออธิบายว่า เพื่อนมีส่วนช่วยเธอได้มาก คุยกับเพื่อนบ้าง เที่ยวกับเพื่อนบ้าง ฟังเพลง ฟังธรรมะ เพื่อให้ผ่อนคลาย ทุกวันนี้เธอดีขึ้นมากแล้ว ดีใจด้วยกับเธอ ที่ไม่เลือก การทำตัวสมเลเทเมา หรือประชดชีวิต เพื่อแก้ปัญหา อกหักรักร้าว เพราะนั่นจะยิ่งสร้างปัญหาให้กับเธอมากยิ่งขึ้นไปอีก ท่านผู้ชมท่านใดกำลังมีปัญหา อกหัก รักสลาย จะนำวิธีการนี้ ไปใช้แก้ปัญหาบ้างก็ได้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ